สิทธิพุทธังกิจจังมะมะ ผู้คนไหลมานะชาลิติ สิทธิธัมมัง กิจตังมะมะ ข้าวของไหลมานะชาลิติ สิทธิสังฆังกิจตังมะมะ เงินทองไหลมานะชาลิติ สิทธิพุทธังกิจจังมะมะ ผู้คนไหลมานะชาลิติ
เออถ่ายรูป
สิทธิธัมมัง
ให้เขาหยุดก่อนนะ
กิจตังมะมะ ข้าวของไหลมานะชาลิติ สิทธิสังฆังกิจตังมะมะ เงินทองไหลมานะชาลิติ พระสิงหลีจะมหาลาภะ
ใบที่สอง ต้องกันเหมือนจันทร์ฉาย
ขอเชิญเจริญพรคุณโยมที่มาแล้วบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองพวงมาลัยพานของนะคุณโยมนะ
เปรียบเหมือนต้นพฤกษาเวลาตาย ต้องสาดสายน้ำค้างในกลางคืน บริสุทธิ์สดชื่นทุกสิ่งสรร
ของคุณโย
จะทำการสิ่งใดพร้อมใจกัน
ตามกำลังศรัทธา
ไม่นานวันคงสมอารมณ์หมาย
หยิบได้เลยนะคุณโยมนะดอกไม้ธูปเทียนทองพวงมาลัยพานหมาก
ไปข้างหน้าว่าดีพาทีทาย คิดแยกย้าย
คนละชุดละชุดหยิบได้เลยนะ
แปรสถานไปไม่สู้ดี อยู่กับที่จะมีลาภอเนกหลายถามถึงคนป่วยไข้ว่าได้คลาย
ไปจุดธูปด้านนอกมาปิดทองหลวงพ่อด้านใน
ถามถึงพวกพ้องพี่น้องคงพบตรง ทั้งลูกหนี้ที่หนีหน้าจะมาสู่ แต่เนื้อคู่มิได้ชมสมประสงค์ ลาภอย่างอื่นทายตรงว่าดีเท่านี้เอย ใบที่สองค่ะ